พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่ถามหา Powerbank นะคะ Powerbank ที่เป็นกระเป๋า แบบนี้เลยค่ะ
Wow!
เจ้าแม่ไอทีไปหามาให้แล้วนะคะ smart สุดๆนะคะ ใช้แล้วดูหรูนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นกระเป๋า Powerbank นะคะ กระเป๋า Powerbank นี่เลยด้านในใส่บัตรได้นะคะ ใส่บัตรได้ ใส่เงินได้นะคะ มี2ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่โทรศัพท์เข้าไปได้ด้วยค่ะ ใส่โทรศัพท์เข้าไป ในนี้เลยแบบนี้นะคะ นี่ หรือจริงๆแล้วมันก็คือเอาไว้ชาร์จ power bank เลยนะคะ วางแบบนี้ก็ชาร์จได้เลยเหมือนกัน วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ กดทีนึงนะคะ แบบนี้ ก็จะติดเห็นไหมคะ แล้วเราก็ถือแบบนี้แล้วก็พับไว้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือแบบนี้คือชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ถ้าไม่วางชาร์จ ก็จะมีสายมาให้ครบเลยค่ะ ไม่ต้องหาสายหรือสายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยาวพันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่เลย มีทั้งหมด 3 หัวเลยค่ะ มีนี่ iPhone นะคะ หัว iPhone แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง แบบนี้เป็นหัวของ Samsung นะคะ Samsung รุ่นเก่าอันนี้แบบนี้ แล้ว Type C ก็มาค่ะ เป็นแบบนี้ Type C แล้วก็แกะออกมาจากตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเสียบ แบบนี้ อันนี้จะเสียบกับตัวอันนี้นะคะ ของ Samsung เส้นนี้แบบนี้ นี่เลย เอาหัวนี้เสียบเข้าไป นี่เราก็จะได้เป็นที่ชาร์จของ Type C นะคะ ก็คือพวกตระกูลโน้ตทั้งหลายนั่นเอง นี่ค่ะ เรียกว่า smart จริงๆนะคะ ใครที่แบบว่าประชุมหรือต้องการพก power bank ที่มันดูดีนิดนึง เป็นกระเป๋าสตางค์ได้ด้วย เป็นกระเป๋าใส่บัตรได้ด้วยนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลย มาทั้งหมด 3 สีนะคะ แบบนี้มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็คือสีแบบสีหนังนั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 สีแบบนี้เลย ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ เข้าไปชมรายละเอียดหรือสั่งซื้อของได้ที่ LINE แอด 365EPD89 นะคะ